วัดเขาแก้วครับอำเภอพระนิวาส จังหวัดนครสวรรค์
เฮ้ย ไอ้ลาตอง จัดการไปเลย
เมื่อทัพต่อทัพ มาสมทบ มาพานพบศัตรู เห็น แม่ทัพใหญ่ ผู้ยืนอยู่ เรื่องชัยก็รู้ทีท่า สิบนิ้วพนมเคยก้มลงกราบ สวัสดีครับ พ่อตา
ไอ้ลาตองจะใจอ่อนนะเว้ย
เรียกพ่อตา กูไม่นับญาติมึงเว้ย มึงทำลูกกู ย่อยยับไอ้แม่ทัพเรื่องไทย กูยืนสะท้อน แอบคอนให้แต่ว่าหัวใจกูด่า มึงทำกับลูกกาวิน ต้องหมดสิ้นสูญเสีย เอาลูกกูไป เป็นเมีย มึงทำให้เสีย คุณค่า มึงเอาลูกสาวกูไปเสวย กี่ปีว่าไม่เคยเข้ามา นอกมึงหมั่นไส้เนาะ
สิบนิ้วของข้าพเจ้าผู้บรรเริงชัย ขอคารวะ ท่านพ่อตาราตองอีกครั้ง
เอามึงโกหกกันเลย
ไปเรียกเขาพ่อตาเขาก็เคืองมาสิต้องเรียกเขาแม่ยาย
ยายพ่อมึงเลย
แก้ว
กูราตอง ขุนพล ที่มาในวันนี้นะเว้ย ราตอง ต้องการมาตัดหัวมึงไอ้เริงชัยให้มึงจงรู้ไว้ด้วย
เอาจริงเหรอต้นตา
จริงสิวะ
ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย
เขามา เฮ้ยลูกสาวกูนะเป็นไงบ้างสบายดีไหมวะ
โอ้ย
สวยสวย
แป๊บ สวย
สวย
ก็สวยก็สวยสิ
สวยอย่างนี้ก็สวย
เฮ้ย
ก็สวยเลยวะ
สวยจริงวะ
เฮ้ย สวยเลยของมึง เงียบปากไปเลยดีกว่ามึง
อะไรวะ กูไม่มีสิทธิ์พูดที่เนี่ย
มึงเป็นแม่ทัพเขาหรือไงเล่า
ท่านพ่อตาราตอง
ทำไมวะ
ท่านก็แก่มากแล้วแต่ยังมีวาจาสามหาวมาพูดจาดูถูกเราเรืองชัยวันนี้ท่านกับเราต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ตายไม่ตายจริงวะทำไมไป
ลูกสาวก็ สบายมาก
โอ้โห
ไป
สวย
สวย
สวยอย่างนี้ก็สวย
ว่าก็สวยดิวะ
สวยจริงวะ
ก็สวยเฮ้ย อะไรวะสวยอ่ะ คนดูลิเกสวย
ปากหวาน ทำไม ไม่เห็นกูลาตองแก่
บนแสกรับ
กูลาตองแก่ก็แก่แบบมะพร้าวเขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งมัน
นี่คุย
แหม มึงปากดีแล้วกูขอฟันปากก็แพ้
เข้ามาสิมาเลย
แล้วมีลูกด้วยกันหรือยังวะ
โอ้ย
ไป วะ
สวยสวย
ก็สวย สวยดิวะ
สวยวะ
เฮ้ย อะไรของมึงสวยเนี่ย
ลาตองสวย
ไอ้บ้ากูเขินนะ
ธรรมตาราตอง
มาชมแม่ทัพกู
เข้ามา
วันนี้ ถ้ามีเราผู้คนเริงชัยก็ต้องไม่มีท่านบตาราตอง
อ๋อ
ถ้ามีท่านบตาราตองก็ต้องไม่มีเราผู้คนเริงชัยเข้ามา
ไม่มีไม่มีจังหวะไป
มีลูกด้วยกันสองคน
โอ้โห
หน้าเหมือนพ่อตาเปียบเลย
โอ้โห
โอ้ย
ไป
ไอ้ลาตอง
สวย
มึงเล่นอะไรอยู่เนี่ย ฟังไอ้พ่อตาลูกเคยหัวอกกูเอ่ยแทบคลั่ง ถ้ามึงคิดขัด คำสั่งกูนี้จะฟังมึงทั้งสอง
ก็เพราะกูชัง ไอ้เริงชัยกูเกลียดไอ้ชายเจ้าชู้ เขาหรือมึง มาเนี่ย
มึงไม่เกี่ยว
มาแย่งรัก ไปจากกู ให้ฟังเสียง
ไหน
ดังกอง
ถ้ามึงไม่ฆ่า ไอ้เลิงชัย กูเอามึงตายนะไอ้ตองฆ่ามัน